ค่ะ พร้อมค่ะ
สวัสดีคุณครูที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของเราจะมานำเสนอ Application Planifacateur ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ สมาชิกในกลุ่มนะคะ ได้แก่ นางสาวกฤตพรจารุจารีตเลขที่ สิบสาม นางสาวณัฐการเพชรชูเลขที่ สิบห้า และนางสาวกรวรรณทองด้วงเลขที่ สิบหก ค่ะ ปัญหาของกลุ่มเรานะคะ คือปัญหาการบันทึกข้อมูลกิจกรรมในชีวิตประจำวันค่ะ ประเด็นคำถามนะคะ หนึ่ง มีการวางแผนกิจกรรมที่จะต้องทำในแต่ละวันอย่างไร สอง มีวิธีการในการจัดการความเครียดอย่างไร สาม ออกกำลังกายกี่วันต่อสัปดาห์และใช้เวลาออกกำลังกายในแต่ละครั้งนานเท่าไหร่ สี่ การพักผ่อนไม่เพียงพอส่งผลกระทบต่อปัญหานี้หรือไม่ ห้า ให้ความสำคัญกับโภชนาการเพียงพอหรือไม่ค่ะ
รายละเอียดของปัญหานะคะ การใช้ชีวิตของผู้คนในปัจจุบันเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดและกิจวัตรประจำวันที่ทำให้ละเลยการใส่ใจตัวเอง ทั้งการทานอาหารอย่างเร่งรีบและไม่ใส่ใจด้านโภชนาการ นอนหลับไม่เพียงพอ มีความกดดันและความเครียดสะสมมากเกินไป รวมไปถึงการบริหารตารางเวลาในแต่ละวันได้ไม่ดีพอ เพราะสุขภาพเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับมนุษย์ สุขภาพในที่นี้หมายถึงทั้งสุขสุขภาพกายและสุขภาพจิต จึงควรจดบันทึกข้อมูลกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับตัวเองไว้ เพื่อสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงและปรับแก้ได้ในต่อๆไปค่ะ
ยังไม่ได้เปิดไมค์จ้า
ค่ะ สาเหตุและสาเหตุและแนวทางการแก้ไขปัญหาค่ะ หนึ่ง การละเลยสุขภาพจิต สอง ไม่มีการแบ่งเวลาสำหรับการออกกำลังกาย สาม รับประทานอาหารอย่างเร่งรีบและสารอาหารไม่ครบถ้วน สี่ การจัดการความเครียดที่ไม่ดีพอ และ ห้า ไม่ให้ความสนใจกับโภชนาการมากพอค่ะ แนวทางการแก้ไขปัญหา หนึ่ง ใช้ตัวช่วยการจัดตารางกิจกรรมในชีวิตประจำวัน สอง บันทึกเวลานอนและเปิดโหมดห้ามรับห้ามรบกวนเพื่อการนอนหลับอย่างมีประสิทธิภาพ สาม เพิ่มและบันทึกกิจกรรมการออกกำลังกายในแต่ละวัน สี่ บันทึกโภชนาการในแต่ละวัน และ ห้า ฟังพอดแคสต์หรือเสียงธรรมชาติเพื่อบำบัดจิตใจให้ชีให้จิตใจสงบพร้อมเข้าสู่การพักผ่อนค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ สุขภาพกายและสุขภาพจิตเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์เป็นอย่างมาก และเนื่องจากไม่มีการแบ่งเวลาเพื่อการออกกำลังกาย การกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ หรืออาจเพราะการที่ไม่ได้สนใจในเรื่องโภชนาการเท่าที่ควร จึงทำให้มีผลเสียตามมา ผู้จัดทำจึงได้มีความสนใจที่จะพัฒนาแอปพลิเคชัน ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการจดบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน ที่จะทำให้ผู้ใช้ได้มีการจัดตารางเวลาในกิจกรรมแต่ละวันได้อย่างมีประสิทธิภาพและสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ
วัตถุประสงค์ค่ะ หนึ่ง เพื่อจดบันทึกข้อมูลในชีวิตประจำวันด้วยโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์สื่อสาร สอง เพื่ออำนวยความสะดวกในการบันทึกข้อมูลกิจกรรม และ สาม เพื่อแก้ไขปัญหาการหลงลืมสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันค่ะ
สมมุติฐานค่ะ ถ้ามีการบริหารจัดการเวลาในแต่ละวันได้ดี ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยให้ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตดีขึ้นได้ค่ะ
ขอบเขตการศึกษานะคะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง คือบุคคลทั่วไปที่มีความต้องการจดบันทึกกิจกรรมประจำวันผ่านโทรศัพท์มือถือค่ะ ตัวแปรจะแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ ตัวแปรอิสระ คือการจดบันทึกตารางเวลาและกิจกรรมในแต่ละวัน และตัวแปรตาม คือมีเวลาทำกิจกรรมต่างๆอย่างเหมาะสม และใช้เวลาแต่ละวันได้อย่างคุ้มค่าค่ะ
ข้อมูลหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง AppSheet สอง Google Sheet และ สาม Canva ค่ะ
การดำเนินการนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้จะมีโทรศัพท์ แล็ปท็อป หรือ iPad และคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์ที่ใช้จะมีเป็น Microsoft Windows iOS AppSheet แล้วก็ Canva ค่ะ
การพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะ ระบบปัญหา ปัญหาของเราคือปัญหาการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำในแต่ละวันค่ะ วิเคราะห์ระบบค่ะ ระบบเดิมคือจดบันทึกกิจกรรมที่ต้องทำเป็นรายวันหรือรายเดือนลงในสมุดบันทึกหรือไดอารี่ และบางครั้งอาจทำให้สมุดสูญหายหรือเกิดอุบัติเหตุอื่นๆ เช่น ทำน้ำหกใส่ ทำตกน้ำ อาจทำให้สมุดไม่สามารถเขียนต่อไปได้ และเกิดความไม่สะดวกในหลายๆด้านค่ะ ระบบใหม่คือจัดทำแอปพลิเคชันที่บันทึกกิจกรรมต่างๆที่เราต้องทำในแต่ละวันหรือรายเดือน และเพิ่มฟังก์ชันต่างๆ เช่น นาฬิกาปลุก Reminder ฟังเพลง พอดแคสต์ บันทึกอารมณ์ในแต่ละวัน วันสำคัญต่างๆที่บันทึกไว้ ทำให้เกิดความสะดวกต่อผู้ใช้งานค่ะ รหัสลำลองมีดังนี้ค่ะ อันนี้คือ flowchart ค่ะ
วิเคราะห์ระบบนะคะ หนึ่ง Input กิจกรรมสิ่งกิจกรรมสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน สอง เวลาเข้านอน และ สาม อารมณ์ค่ะ Process เก็บข้อมูลกิจกรรมและแสดงผล เก็บข้อมูลเวลาเข้านอน การออกกำลังกายเพื่อบันทึกสถิติค่ะ Output แสดงผลแยกเป็นแต่ละวัน แสดงสถิติข้อมูลต่างๆที่บันทึกเข้ามาในช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะ
ออกแบบระบบค่ะ สักครู่นะคะ ค่ะ นี่คือหน้าตาของแอปพลิเคชันของเรานะคะ อันนี้คือหน้า Home ค่ะ ซึ่งการเข้าสู่เมนูค่ะ จะเข้าจากไอคอนที่หน้า Home หรือว่าจากแถบข้างล่างก็ได้ค่ะ เมื่อเข้าสู่เมนูนะคะ จะเห็น เอ่อ ฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างในแอปนะคะ ก็จะมี Schedule เอ่อ Exercise Date Menu Moody แล้วก็ Music and Podcast ค่ะ กิจกรรมนะคะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าวันไหนบ้างที่เราทำอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วน Date Menu ก็จะเป็นการแยกข้อมูลเป็นรายวันค่ะ เราก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าวันนี้อารมณ์เราเป็นยังไง เราทำอะไรบ้าง เราเข้านอนกี่โมงค่ะ แล้วก็ฟังก์ชัน Music ก็คือจะเป็นนำทางไปยังพอดแคสต์ยอดนิยมค่ะ เอ่อ เป็นแพลตฟอร์มยอดนิยมที่ผู้คนส่วนใหญ่ใช้กันค่ะ แล้วก็ข้อมูลแนะนำการใช้งานก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ มีครบถ้วนเลย สามารถเข้ามาดูเพื่อเรียนรู้การใช้แอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ค่ะ
โอเค อ่า โอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะค่ะอ่ะโอเค โอเคเนาะ
นี่ก็คือการออกแบบระบบต่างๆนะคะ
ค่ะ
นี่คือผลงานแอปพลิเคชันค่ะ
ผลการศึกษานะคะ จากผลการศึกษาพบว่าการใช้ชีวิตของผู้คนในปัจจุบันเต็มไปด้วยความเร่งรีบจนละเลยการใส่ใจตัวเอง ทั้งการรับประทานอาหารอย่างเร่งรีบและไม่ใส่ใจด้านโภชนาการ การนอนหลับไม่เพียงพอ มีความกดดันและความเครียดสะสมมากเกินไป รวมไปถึงการบริหารเวลาในแต่ละวันได้ไม่ดีพอ ซึ่งถ้ามีการจัดตารางชีวิตที่ดี จะทำให้แบ่งเวลาไปทำกิจกรรมที่ช่วยให้ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตดีขึ้นได้ค่ะ Application Planifacateur ที่มีฟังก์ชันในการบันทึกข้อมูล ออกแบบตารางเวลาในชีวิตประจำวันนั้น จะช่วยเป็นไดอารี่ประจำตัว และจะช่วยผ่อนคลายความเครียดจากฟังก์ชันต่างๆที่มีอยู่ในแอปได้ค่ะ
อ่าโอเค ค่ะ เปิดไปที่หน้า หน้าปัญหาเลยค่ะ หน้าแรก
ปัญหา
อ่า หน้านี้ก็ได้ค่ะ หน้านี้ก็ได้ โอเคค่ะ
อืม ขอเชิญเพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code เพื่อประเมินได้นะคะ
อ่า โอเค เดี๋ยวครูก็จะมีคำถามถามนิดนึงเนาะ ก็คือ อ่า อันนี้หลังจากเพื่อนๆ อ่า สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ช่วยกันในการ อ่า ประเมินนะคะ ให้ข้อเสนอแนะ งานของกลุ่มนี้ด้วยนะ คนที่ได้ ได้ ได้ชมเนี่ย จะได้ อ่า เพื่อนก็จะได้เอาข้อมูลเนี้ยค่ะ ไปปรับปรุงพัฒนาให้เข้าสู่ขั้นตอนของการพัฒนาโครงงานเทคโนโลยี หก ขั้นตอนนะคะ ตามกระบวนการตรงนั้นก็เราจะต้องเก็บข้อมูลณจากวันนี้ค่ะ แล้วเราก็เอาไปปรับปรุงแอปพลิเคชันต่อนะคะ ทีนี้ครูก็อยากจะถามของกลุ่มนี้ค่ะว่า กลุ่มนี้หลังจากงานของเราสำเร็จแล้วเนี่ยนะคะ นักเรียนได้ ได้ ได้เอางานนี้ไปเริ่มทดลองใช้บ้างยังคะ
เริ่มใช้แล้วค่ะ
เริ่มทดลองใช้แล้วนะคะ คิดว่างานของเราเนี่ยค่ะ มันมีจุดเด่นอะไรบ้างคะ ที่ว่าเป็นจุดเด่นของเรา แล้วก็จุดที่เราอยากจะพัฒนาต่อค่ะ
จุดเด่นก็คือ เอ่อ ที่เริ่มทำมาก็คือบางทีอะค่ะ เรา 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 เราจำไม่ได้ว่าในเมื่อวาน หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราทำอะไรไปบ้าง แล้วการที่เราจดบันทึกเนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถจำได้ว่าเราทำอะไรไปบ้าง แล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงในระยะเวลาที่ผ่านมา ถ้ามันไม่ดีเราจะได้แบบผล ผลหรือว่าสถิติที่ออกมามันไม่ดีหรือไม่พอใจเรา เราก็จะได้แก้ไขไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็คือได้ ได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเอง อันนี้ก็เป็นที่ที่จะช่วยจดบันทึก
อืม
แล้วก็การพัฒนาก็คือฟังก์ชัน Exercise ค่ะ ก็คือเวลาเรา ที่เรา มันจะมีให้เรากรอกใช่ไหมคะว่า เอ่อ เราใช้เวลาในการออกกำลังกายไปเท่าไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยาก อยากให้แคลอรีที่เผาผลาญได้อะค่ะ เมื่อเรา ส กรอกข้อมูลลงไปแล้ว มันก็จะไปคำนวณ แล้วก็หาแคลอรีที่เผาผลาญได้ไปให้เราได้เลยค่ะ แล้วก็มีการกรอกน้ำหนัก กรอกส่วนสูง เพื่อคำนวณ เอ็ม บี ไอ ได้ด้วยค่ะ
โอเค อ่า จุดที่อยากพัฒนาต่อของแอปนี้ค่ะ
ค่ะ ที่พูดไปเมื่อข้างต้นนะคะก็คือ
อ่าโอเค
ฟังก์ชัน Exercise
อ๋ออยากเพิ่มฟังก์ชัน exercise โอเค ทีนี้พอเราได้อันนี้แล้วไปเริ่มใช้แล้วเนาะ พอเริ่มใช้แล้วของเพื่อนๆคนอื่นๆเป็นไงบ้างคะลองไปใช้แล้ว ได้ได้ลองใช้ไหมคะณัฐการกรวรรณ
ลองแล้วค่ะ ได้ลองแล้ว
อ่าดีไหมคะชอบไหม
ชอบค่ะ มันสามารถเปิดเชื่อมกับ YouTube แล้วก็พอดแคสต์ได้เลยค่ะ
อ่าโอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นจุดเด่นนะทำให้เราสะดวกขึ้นเข้าหน้านี้ก็ใช้ได้เลยทีนี้หลังจากเราเป็นทำแอปพลิเคชันตัวนี้เป็นแล้วอะค่ะ จุดที่นักเรียนในกลุ่มนะคะคือต่างคนต่างอาจจะมีความต้องการในการพัฒนาแอปพลิเคชันต่อไปอะค่ะนักเรียนอยากพัฒนาแอปพลิเคชันอะไรบ้างคะที่ที่ไม่ใช่ตัวนี้คือหมายถึงว่าอาจจะเป็นแอปอื่นที่เราอยากจะทำมีไหมคะ
ของหนูคืออยากใช้แบบว่าสร้างแอปเพื่อสามารถให้สำหรับผู้สูงอายุหรือว่าบุคคลทั่วไปเพื่อเหมือนกับว่าชีวิตประจำวันเราบางทียาบางตัวมันก็เราไม่รู้ว่ามันสามารถทำยังไงกินยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ code หรือว่าอ่านฉลากยานั้นแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นส่วนประกอบหรือข้อมูลที่เราต้องใช้แบบนั้นได้เลยค่ะมันจะง่าย
อ่าโอเคของณัฐการล่ะคะ
ค่ะก็สนใจตัวแอปตัวหนึ่งไว้อะค่ะที่เล็งไว้เป็นโครงงานก็คือแอปนับปลาค่ะที่เคยคุยกับครูไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคโอเคอันนั้นอาจจะต้องพัฒนาอีกแบบหนึ่งมันมีฮาร์ดแวร์มาเสริมด้วยอีกนิดหน่อยรอหลังโควิดเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยครูอ่ะนะคะโอเคของของของกิตพรนี่แนวอยากอยากพัฒนาอะไรเพิ่มไหมคะ
เอ่อ ตอนนี้มีแบบว่าสูตรการทำอาหาร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูเป็นคนชอบทำอาหาร ก็เลยแบบอยากเขียนลงไป
อ๋อ อ่าโอเคดีมากก็ขอให้ได้ทำพัฒนาต่อเนาะอย่าทิ้งโดยเฉพาะนักเรียนห้องนี้ค่ะห้องโครงการเนี่ยห้องโครงการ เอส เอ็ม ที อี เนี่ยคืออย่างน้อยๆนักเรียนเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อยเราต้องมีโครงงานที่เป็นประจำตัวของเราอาจจะตั้งแต่อย่างน้อยหนึ่งมีมากกว่าหนึ่งได้เมื่อกี้ณัฐการบอกอยากจะทำแบบเป็นโครงงานอีกอีกแนวหนึ่งเป็นโครงงานนับปลาอะไรเงี้ยก็โอเคตรงนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นตั้งเป้าเอาไว้แล้วเราก็พัฒนาต่อเนาะอย่าอย่าทิ้งแล้วก็พัฒนาแล้วแอปที่เราพัฒนาครูก็ขอให้นักเรียนได้ได้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันจริงมันก็จะเกิดประโยชน์ที่เราอุตส่าห์ทุ่มเทเวลาไปในช่วงช่วงเรียนในสถานการณ์โควิดเรียนทำแอปพลิเคชัน AppSheet แต่เราเรียนแบบเรียนออนไลน์อ่ะออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ <laughs> นักเรียนต้องมีความมุ่งมั่นพอสมควรนะถึงจะทำเนี่ยที่เราทำกันมาได้จนสำเร็จตรงนี้ครูก็ขอขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจเนาะให้ให้เราได้พัฒนางานต่อไปเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะค่ะลาผู้ชมได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ